สโมสรโรตารีแพร่ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 46 ปี หลังจากที่ได้รับสารตราตั้งจากโรตารีสากล เมื่อปีพุทธศักราช 2521 และในปีบริหาร 2567 ถึง 2568 นี้ สโมสรโรตารีแพร่มีคณะกรรมการบริหารงานสโมสรดังนี้ นำโดยนายกเกรียงศักดิ์ คำปน นายกสโมสรโรตารีแพร่ อดีตนายกธงชัย ศิริกิจภิญโญกุล อุปนายกคนที่ 1 และประธานกรรมการมูลนิธิ อดีตนายกเอกพงษ์เสียงเพราะอุปนายกคนที่ 2 โรแทเรียนปราณีตระกูลจันแสง ประธานกรรมการบริหารสโมสร อดีตนายกสาภพจักษุพันธ์ ประธานกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ อดีตนายกกุลมนชยาอ่อนน้อม ประธานกรรมการสมาชิกภาพ โรแทเรียนนัทธินีปราบหงษ์ประธานกรรมการภาพลักษณ์สาธารณะ อดีตนายกเสถียรสร้อยสังวร ประธาน RCC แพร่ อดีตนายกนายแพทย์ณัฐนิน เศรษฐวนิช ประธานไมโรตารีและพิธีกรสโมสร อดีตนายกพะเยาว์ ศิริกิจภิญโญกุล เหรัญญิก โรแทเรียนสมทรงเข้าฝ่าย เลขานุการสโมสร สโมสรโรตารีแพร่ถือว่าเป็นองค์กรภาคเอกชนที่มีบทบาทและสำคัญยิ่งในการสนับสนุน และจัดทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประชาชนและชุมชนในจังหวัดแพร่ สโมสรโรตารีแพร่จะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้อันจะก่อให้เกิดสัมฤทธิ์ผลแก่สังคมและสรรสร้างความหวังให้โลก และในปีนี้สโมสรโรตารีแพร่จะยังยืนหยัดในการจัดทำกิจกรรมและโครงการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องต่อไป ให้สมกับเป็นปีมหัศจรรย์แห่งโรตารี
With simply irresistible, we'll be making club experience. Services of every venue, with all services that we do. Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you. With simply irresistible, we'll be making club experience. Services of every venue, with all services that we do. Our Rotary dreams come true. The magic of Rotary is you. The magic of Rotary is you.